แอบบอกแบบคลิปนี้ครับผมพาทุกคนมาที่ Clubhouse ของโครงการ Lake Legend แจ้งวัฒนะนะครับด้านหลังของผมนี่คือทะเลสาบขนาดใหญ่กว่า 25 ไร่เลยนะครับทำให้ในทุกๆเช้าเนี่ยเราสามารถตื่นมาเห็นวิวของผืนน้ำกว้างๆนะฮะแล้วพอตกเย็นเนี่ยเราก็สามารถจะมานั่งริมทะเลสาบมองวิวพระอาทิตย์ตกดินสวยๆแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ที่สำคัญงานดีไซน์ของโครงการนี้เนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมของประเทศฝรั่งเศสที่มีความงดงามแล้วก็หรูหรามากๆเลยนะครับ บ้านในโครงการนี้มีเพียงแค่ 57 ยูนิตเท่านั้นครับถือว่ามีความ private แล้วก็เป็นส่วนตัวทีเดียวเดี๋ยววันนี้เรามารู้จักกับโครงการนี้กันครับ ผมเริ่มด้วยการพาทุกคนมาดูบริเวณทางเข้าด้านหน้าโครงการก่อนเลยนะครับอาคารที่เห็นอยู่ด้านหลังผมตรงนี้เนี่ยคือคลับเฮาส์ของโครงการที่มีชื่อว่า Legacy Club ครับเราจะสัมผัสได้ถึงงานดีไซน์ที่เขาได้แรงบันดาลใจมาจากงานสถาปัตยกรรมของประเทศฝรั่งเศสที่เรียกว่า French Chateau ซึ่งก็คือคฤหาสน์หรือว่าปราสาทของขุนนางในสมัยก่อนนะครับที่จะมีความ grand อลังการแล้วก็ดูหรูหราทีเดียวครับ ทั้งงานสถาปัตยกรรมและ landscape เนี่ยจะมีความ symmetry หรือว่าสมมาตรซึ่งเป็นลักษณะอย่างหนึ่งของงานออกแบบที่เราพบเห็นได้ในประเทศฝรั่งเศสนะครับซึ่งความสมมาตรนี้เนี่ยจะทำให้เรารับรู้ได้ถึงความ grand อลังการเป็น first impression ตั้งแต่ทางเข้าเลยครับ นอกจากนั้นเราจะเห็น element อย่างคิ้วบัวแล้วก็ลวดลายเหล็กดัดตามจุดต่างๆที่ช่วยเสริม detail เพิ่มความหรูหราให้อาคารนะครับ สำหรับช่องเปิดเนี่ยจะถูกดีไซน์ให้เป็นหน้าต่างทรงสูงในแบบของ French Window เพื่อเปิดรับแสงธรรมชาติหลังคาเองก็จะเป็นหลังคาทรงสูงชันซึ่งมีชื่อเรียกว่า Mansard Roof นะครับในส่วนของโทนสีเนี่ยเขาจะเลือกมาเป็นสีอ่อนตัดกับหลังคาสีเข้มนะครับซึ่งในภาพรวมของโครงการจะรู้สึกว่าอาคารมีความ timeless อยู่เหนือกาลเวลาเป็นศิลปะที่คงความสวยงามได้ในทุกยุคทุกสมัยเลยทีเดียวครับ ในส่วนของตัวบ้านในโครงการนี้จะมาในคอนเซปต์เดียวกันนะครับมีความหรูหรากลิ่นอายฝรั่งเศสแต่ทางโครงการจะมีการปรับให้มีความโมเดิร์นมากขึ้นครับก็จะเข้ากับยุคสมัยนี้นะซึ่งเดี๋ยวผมค่อยพาทุกคนไปดูนะครับตอนนี้อยากจะพาทุกคนมาดูส่วนกลางของที่นี่กันก่อนครับ ตอนนี้เราเข้ามาภายใน Legacy Club แล้วนะครับซึ่งบนชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของ Legacy Lounge นะครับเขาจะมีการดีไซน์เป็นชุดโซฟาแล้วก็ที่นั่งกระจายไปให้ตามมุมต่างๆนะครับลูกบ้านสามารถที่จะมานั่งพักผ่อนหรือว่ามาพูดคุยกับแขกที่มาเยี่ยมเยียนได้นะครับ และเขาจะมีการวางโมเดลแบบบ้าน type ต่างๆรวมถึงโมเดลที่เป็นผังโครงการโดยรวมไว้ให้เราดูด้วยนะครับซึ่งอยากจะชวนทุกคนมาลองดูนิดนึงนะครับเราจะเห็นว่าพอเราขับเข้ามาในโครงการเนี่ยจะมีซุ้มประตูทางเข้า2ฝั่งฝั่งขวาเองเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของเฟสแรกนะครับซึ่งจะมีทั้งหมด 57 ยูนิตด้วยกันครับในขณะที่ฝั่งซ้ายก็จะเป็นพื้นที่ของเฟส2นะครับ ส่วนของ Legacy Club แล้วก็สระว่ายน้ำรวมถึงพื้นที่ส่วนกลางอื่นๆเนี่ยเขาจะวางไว้ตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็จะดีไซน์ให้ยื่นเข้ามาในส่วนของทะเลสาบครับ เราจะเห็นว่าทะเลสาบขนาด 25 ไร่เนี่ยก็จะเป็น shape แบบยาวๆ ลึกเข้าไปด้านในเลยนะครับ การที่เขาดีไซน์ให้พื้นที่ส่วนกลางมันยื่นเข้ามาแบบนี้เนี่ยทำให้เหมือนกับว่าทะเลสาบเนี่ยมันโอบล้อมตัวอาคารอยู่เลยนะครับแล้วลูกบ้านเนี่ยก็สามารถจะมาเสพบรรยากาศ มามองวิวทะเลสาบกว้างๆได้จากบริเวณคลับเฮาส์ส่วนกลางเลยนะครับ บนชั้น 2 ของ Legacy Club เนี่ยก็จะมีห้องฟิตเนสนะครับ ซึ่งภายในเขาจะเลือกใช้อุปกรณ์จาก Technogym เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นฟิตเนสแบบ World Class ระดับโลกเลยนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ให้เลือกครบครันเลยครับ นอกจากนั้นจะมีห้อง Kids Room นะครับที่เด็กๆสามารถมาเล่นได้ แล้วก็จะมีในส่วนของห้อง Multi Purpose นะครับ ก็เป็นห้องอเนกประสงค์ที่รองรับกิจกรรมต่างๆครับ จากตรงนี้เดี๋ยวผมพาทุกคนออกไปดูด้านหลังในส่วนของสระว่ายน้ำกันต่อครับ ตอนนี้ผมเดินออกมาด้านหลังคลับเฮาส์แล้วนะครับ จะเห็นว่าเขาดีไซน์เป็นพื้นที่courtyard แล้วก็มีการลงต้นไม้ไว้หลากหลายเลย รวมถึงมีมุมนั่งเล่นด้วยนะครับ ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกชอบด้านหลังตรงนี้มากๆเลยนะรู้สึกว่ามันเป็นมุมที่บรรยากาศดีร่มรื่น แล้วก็ให้feeling เหมือนกับว่าเราอยู่ในต่างประเทศเลยนะครับ สิ่งที่อยากพูดเพิ่มเติมก็คือการดีไซน์ในลักษณะของ symmetry หรือสมมาตรเนี่ยก็ยังคงตามมาในบริเวณการดีไซน์landscape ด้านหลังนี้นะครับ ทั้งการวางแนวต้นไม้ หรือถ้าเกิดว่าเรามองในภาพรวมเนี่ยจะเห็นว่าการวางตัวอาคารคลับเฮาส์ตำแหน่งของสระว่ายน้ำรวมถึงตำแหน่งของน้ำพุที่อยู่ใน lake เนี่ยก็จะเป็นแกนกลางที่ตรงกันเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของไฮไลท์กันบ้างก็คือสระว่ายน้ำที่นี่จะดีไซน์มาเป็นแบบ Infinity Edge Pool นะครับ เป็นระบบเกลือที่มีความยาว 25 เมตรด้วยกันครับ เวลาที่เราว่ายน้ำอยู่เนี่ยก็สามารถจะมองออกไปเห็นวิวทะเลสาบนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นตอนเย็นพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยบรรยากาศน่าจะดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีมุม jacuzzi ที่สามารถมานั่งแช่ชิลๆได้ด้วยนะครับ ใกล้ๆกันจะมีห้องน้ำซึ่งภายในก็จะมีsteam sauna รองรับไปด้วยนะครับ ด้านข้างสระเนี่ยจะมีมุมนั่งเล่นริมทะเลสาบที่เขาเรียกว่า Lakeside Pavilion นะครับเขาจะดีไซน์มาเป็นซุ้มโค้งที่ยื่นออกไปในทะเลสาบเล็กน้อย ลูกบ้านสามารถจะมานั่งมองวิวทะเลสาบตอนพระอาทิตย์ตกดินก็จะได้feel โรแมนติกทีเดียวเลยนะครับ ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามุมนี้เนี่ยก็เป็นมุมที่เขาดีไซน์มาดีทีเดียวเลยนะครับ เราสามารถที่จะมาสัมผัสกับวิวต่างๆ ทั้งตอนเช้าอากาศดีๆ ตอนเย็นที่พระอาทิตย์ตกดินนะครับ อาจจะมีจุดที่รู้สึกเสียดายนิดนึงก็คือต้นไม้ที่เลือกมาเนี่ยอาจจะเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้ให้ร่มเงามากสักเท่าไหร่ เราอาจจะไม่สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวัน แต่ถ้าเกิดว่ามองในช่วงเวลาเย็นๆพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยโอ้โห feel ของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ feel แล้วก็mood ดีมากๆเลยนะครับ นอกจากสวนบริเวณนี้แล้วถ้าเราเดินเข้าไปด้านในเนี่ยก็จะมีสวนอีก 2 จุดนะครับก็คือสวน Lakeside Park ที่สามารถมองกลับมาเห็นวิวของ Clubhouse ได้ ลูกบ้านก็สามารถไปนั่งเล่นพักผ่อนได้เช่นกัน แล้วก็จะมีสวนขนาดใหญ่ด้านในเลยนะครับที่ชื่อว่า Legacy Park ซึ่งจะมี Playground มี Outdoor Fitness รองรับการใช้งานของลูกบ้านหลาย generation เลยครับ ตอนนี้ก็พาทุกคนมาดูบ้านตัวอย่างกันต่อนะครับ บ้านในโครงการนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น Lakeside Villa แล้วก็ Garden Villa นะครับสำหรับ Lakeside Villa จะเป็นบ้านที่อยู่ติดทะเลสาบ ซึ่งมีเพียงไม่กี่ยูนิตเท่านั้นนะครับ ในเฟส1นี่ก็ขายหมดไปเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะเปิดเฟส2นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถจะติดต่อได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเน้นรีวิวบ้าน Garden Villa นะครับ เริ่มจาก Corsica ซึ่งเป็น type ใหญ่สุด พื้นที่ใช้สอย 464 ตารางเมตร มี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ จอดรถได้ 4 คัน ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 60-80 ล้านบาทนะครับ ถัดมาคือ Lauren นะครับ พื้นที่ใช้สอย 407 ตารางเมตร มี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ จอดรถได้ 3 คัน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 40 ล้านบาทนะครับ และ type เล็กสุดครับกับ Margaret ราคาเริ่มต้นเพียง 34 ล้านบาทเท่านั้นนะครับ พื้นที่ใช้สอย 346 ตารางเมตร มี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ และจอดรถได้ 3 คันครับ สำหรับงานดีไซน์ของบ้านทุก type เนี่ยก็จะยังคงกลิ่นอายจากประเทศฝรั่งเศสเหมือนกับตัว Clubhouse นะครับ เราจะยังคงเห็น element อย่างเช่นพวกคิ้วบัว พวกลักษณะของเหล็กดัดที่มีลวดลายสวยงามนะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างทรงสูงที่เรียกว่า French Window นะครับ จุดที่น่าสนใจคือบ้านทุกหลังจะมีส่วนทางเข้าที่ตั้งใจเน้นด้วยการดีไซน์ให้เป็นซุ้มนะครับ พร้อมทำผิวแบบพ่นทรายให้มี texture ขรุขระ แถมสีก็จะออกเป็นสีทรายๆหน่อยนะครับ ดูโดดเด่นจากสีหลักของบ้านที่เป็นสีขาวและเทาครับ เดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูบ้าน type ใหญ่สุดก็คือ Corsica ไปดูกันเลยครับ สำหรับที่จอดรถของบ้าน Type Corsica เนี่ยจะจอดได้ทั้งหมด 4 คันนะครับ และในส่วนของโครงสร้างพื้นเขาจะมีการลงเข็มไว้ให้แล้วครับ ระบบไฟของบ้านในโครงการนี้จะอยู่ที่ 30/100 นะครับ แล้วก็ใครที่มีรถ EV ต้องการจะติดตั้ง EV Charger เนี่ยก็มีการเดินงานระบบไว้รองรับแล้วเช่นเดียวกันครับ ในส่วนที่จอดรถเนี่ยเขาจะมีการเตรียมพื้นที่ storage เก็บของไว้ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็จุดที่ผมชอบเลยคือเขาจะมีการคิดถึงเรื่องของ circulation หรือว่าทางสัญจร ซึ่งจะมีทาง service แบบนี้มาให้ด้วยนะครับ maid หรือว่าแม่บ้านเนี่ยสามารถจะเดินผ่านจากพื้นที่จอดรถเนี่ยแล้วก็เข้าไปยังห้องนอนของ maid ด้านหลังได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่านเข้าไปภายในตัวบ้านครับ บริเวณที่จอดรถเนี่ยจะมีประตูทางเข้าบ้านอยู่ 1 จุดนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นประตูทางเข้ารองนะครับพอเราเดินเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเจอกับครัวไทยนะครับ เจอกับ powder room แล้วก็จะเจอกับบันไดที่สามารถขึ้นตรงไปถึงชั้น 2 ได้เลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางสัญจรที่ทำให้คนในบ้านเนี่ยสามารถใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เขาจะมีการดีไซน์เป็น ramp หรือว่าทางลาดไว้ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าบ้านเรามีผู้สูงอายุที่ต้องใช้รถเข็นหรือว่าวีลแชร์ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าเราต้องลากกระเป๋าสัมภาระรถเข็นใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะลากผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจากตรงนี้ผมจะพาทุกคนเข้าไปภายในตัวบ้าน แต่เราจะเข้าจากประตูทางเข้าหลักด้านหน้าแทนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวระหว่างที่เราเดินไปก็จะเห็นว่าเขาจะมีการดีไซน์สวนไว้ให้ดูนะอย่างบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็วางเป็นแบบน้ำพุเล็ก ๆ ก็เป็นการเพิ่มบรรยากาศที่ดีทำให้เรารู้สึกแหมมี feeling ที่ดีเวลาเข้าบ้านแล้วก็ออกจากบ้านนะครับ แต่จริงๆเราสามารถจะปรับเปลี่ยนได้หมดเลยนะ จะทำเป็นสนามหญ้าโล่งๆ ปลูกเป็นแบบว่าไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปภายในตัวบ้านกันครับ ตอนนี้ก็พาทุกคนเข้ามาในบ้าน Type Corsica แล้วนะครับ ซึ่งความรู้สึกแรกที่ผมเข้ามาในบ้านหลังนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ารู้สึกว้าวกับ Space มากๆเลยนะครับ เพราะการดีไซน์โถงสูง 6.9 เมตรของเขาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันมีความโปร่งมากๆเลยนะฮะแล้วก็การที่เขาดีไซน์ให้เป็น double volume แบบนี้เนี่ยมันจะเกิดการเชื่อมโยงระหว่างพื้นที่ชั้น 1 กับพื้นที่ชั้น 2 นะครับ เราจะเห็นได้เลยว่า Space เนี่ยมันมีความ grand มีความอลังการจริงๆเลยนะครับแล้วก็แสงธรรมชาติที่เข้ามาภายในส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆ เพราะว่าการเจาะช่องแสงในแบบ French Window ที่เป็นช่องแสงช่องหน้าต่างทรงสูงเนี่ยนะครับ มันทำให้แสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็คุณภาพของแสงเนี่ยดีทีเดียวเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เรานั่งภายในพื้นที่ส่วนนี้เนี่ยสามารถจะมองไปเห็นพื้นที่สีเขียวหรือว่าสวนด้านนอกได้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะลง detail ในส่วนของ living เนี่ยผมอยากจะย้อนพาทุกคนไปพูดถึงส่วนของ foyer นิดนึงนะครับโถงต้อนรับด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเขาก็ดีไซน์มาเป็นโถงที่แบบฝ้าเพดานสูงเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีการเจาะช่องแสงด้วย มีแสงธรรมชาติเข้ามาทำให้พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยไม่มืดเกินไปนะครับ แล้วก็เราสามารถจะมองเห็นความเคลื่อนไหวบริเวณที่จอดรถได้ด้วยครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่บริเวณ foyer เนี่ยมันยังกว้างพอที่เราสามารถจะ build in เป็นตู้เก็บรองเท้า หรือว่าอาจจะทำเป็นชั้นวางของอะไรแบบนี้ได้เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของพื้นที่ living นะครับ บ้านตัวอย่างเนี่ยก็วางมาเป็นโซฟาไซส์ใหญ่เลยทีเดียว แต่ว่าจริงๆ เราอาจจะปรับเปลี่ยนดีไซน์ของโซฟาก็ได้นะ เป็นโซฟารูปตัว L เป็นตัว U เลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราอาจจะแบ่งเป็นมุมโซฟากับอีกมุมนึง วางเป็นโต๊ะทำงานเล็กๆอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงถ้าเกิดว่าเป็นโต๊ะขนาดเล็กที่ให้ลูกมานั่งทำการบ้านบริเวณนี้ครับ ก็น่ารักดีทีเดียวเลยครับ ทีนี้พอเราเดินลึกต่อเข้ามาด้านในนะครับ จะเห็นว่าพื้นที่ living เนี่ยจริงๆแล้ว จะเชื่อมโยงกันกับส่วนของ dining แล้วก็ส่วนของ pantry นะครับ ในการดีไซน์เนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นลักษณะของ open plan เลย แต่ว่าบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจะมีการทำ partition กั้นไว้ครับ ซึ่งพอมันมี partition เนี่ยมันก็สามารถจะแบ่งให้เกิดความ private มากยิ่งขึ้นกับลูกบ้านนะครับ ในส่วนของ dining เองเนี่ยก็จะวางมาให้ดูเป็นโต๊ะยาวๆนะครับ ที่สามารถรองรับที่นั่งได้ประมาณ 6-8 ที่นั่งนะครับ แล้วก็ส่วน pantry เองเนี่ยเขาตกแต่งมาเป็นลักษณะของ counter bar ครับ แต่ถ้าเกิดว่าบ้านไหนเนี่ยเป็นสายที่ชอบทำขนมทำเบเกอรี่เนี่ยอาจจะเปลี่ยนในส่วนของเคาน์เตอร์บาร์แบบนี้ ให้เป็นเคาน์เตอร์ island ก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะทำขนมกับลูกๆได้เลย และส่วนด้านหลังเองก็จะมีเคาน์เตอร์ชิดผนังนะครับ ซึ่งเขาจะมีการเตรียมพวกงานระบบไว้แล้วนะครับ สามารถจะติดตั้งซิงค์ อ่างล้างมืออะไรแบบนี้ได้เลยละครับ จุดที่ผมชอบบริเวณนี้ก็คือแสงธรรมชาติที่เข้ามาได้เยอะอีกแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าเขาเจาะเป็นช่องแสงเกือบจะตลอดแนวเลยนะครับ อย่างบริเวณ pantry เนี่ยก็จะเป็นหน้าต่าง แต่พอมาบริเวณโซน dining เนี่ยมันจะเป็นประตูบานเลื่อนเลยนะฮะที่เราสามารถจะเปิดออกไปยังพื้นที่สวนหลังบ้านได้ ด้านหลังเองเนี่ยก็เราสามารถจะตกแต่งตามไลฟ์สไตล์หรือความชอบของเราได้เลย อย่างบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็วางเป็นโต๊ะกับเก้าอี้มาให้นะครับ อาจจะออกไปนั่งทานอะไรได้ จากตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนย้อนไปดูห้องอีก 2 ห้องที่อยู่บนชั้น 1 กันครับ จากส่วนของ dining นะครับผมเดินย้อนกลับมาบริเวณ living นะครับจะเห็นว่ามีอยู่ 1 ห้องที่อยู่ใกล้ๆกันกับส่วนของ living เลยนะครับห้องนี้เนี่ยทางโครงการเขาตั้งใจไว้ให้เป็นห้อง family room นะครับแต่ว่าอย่างที่เราเห็นกันนะว่าบ้านตัวอย่างเขาตกแต่งมาเป็นห้องสำหรับเด็กๆนะครับเป็น kids room ที่เด็กๆสามารถจะมาเล่นได้ ส่วนตัวแล้วผมอยากให้มองว่าห้องนี้เนี่ยมันเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับที่เราสามารถจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามต้องการเลย แต่จุดที่เป็นข้อดีของห้องนี้ก็คือเราจะเห็นว่าเขามีการเจาะช่องแสงใหญ่ๆไว้ให้แบบนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะมองเห็นวิวของพื้นที่สวนด้านหน้าได้แบบเต็มๆเลยครับถือว่าเป็นหนึ่งห้องที่บรรยากาศดีมากๆแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่มีความพิเศษของห้องนี้ก็คือเขาจะมีการทำเป็นประตูบานเลื่อนไว้ให้นะครับซึ่งเราสามารถจะเปิดออกไปยังส่วนของระเบียงได้แต่จริงๆแล้ว มันไม่ใช่ระเบียงอย่างที่ทุกคนคิดครับมันเป็นระเบียง indoor ฮะต้องบอกว่าทางโครงการเนี่ยเขาตั้งใจทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เรียกว่า Tea Room นะครับซึ่งก็จะเป็นพื้นที่พิเศษที่จะมีในทุกๆ type ของบ้านในโครงการนี้เลยแต่ว่าในแต่ละ type เนี่ย Tea Room ก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันไปนะครับ เราจะมองว่าเป็นพื้นที่ที่เราสามารถมานั่งจิบชากินขนม นั่งพักผ่อนมองวิวสวนแบบว่าโอ้บรรยากาศดีมากๆเลยก็ได้นะครับหรือจริงๆเราจะดีไซน์ให้ Tea Room กับ Family Room ตรงนี้เนี่ยมันปรับเปลี่ยนฟังก์ชันให้ตรงตามความต้องการของเราก็ได้เลยครับผมมองว่าเราอาจจะทำเป็นสตูดิโอเป็นมุมทำงานของเราก็ได้หรืออาจจะเปลี่ยนให้เป็น home theater เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นฮะว่าภายในบ้านหลังนี้เนี่ยยังมีอีกหนึ่ง Family Room บนชั้น 2 แล้วก็ยังมีพื้นที่อเนกประสงค์อีกหลายจุดเลยนะครับที่เราสามารถจะปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการเราเลยครับดังนั้นก็เป็นสิ่งที่เราต้องมาคิดกันดีๆนะว่าเอ๊ะเราจะจัดสรรหรือว่าปรับเปลี่ยนห้องแต่ละห้องให้มันตอบโจทย์แล้วก็ตรงกับการใช้งานของเรายังไงให้ดีที่สุดครับ จาก Family Room นะครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาดูอีก 1 ห้องนะครับ จะเป็นห้องนอนที่อยู่บนชั้น 1 ครับ จะอยู่ติดกันกับ Family Room เลย ซึ่งห้องนอนนี้เนี่ยก็จะมีห้องน้ำให้ภายในเลยนะครับ จริงๆแล้วห้องนี้เนี่ยจะมองว่าเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุก็ได้ หรือจะเป็นห้องนอนสำหรับแขกก็ได้นะครับ รวมไปถึงอาจจะเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกในบ้านคนอื่นๆก็ได้ แต่ว่าทางโครงการเองเนี่ยเขาก็จะมีการเตรียมสเปคไว้ให้สำหรับผู้สูงอายุแล้วนะครับ โดยที่ในส่วนของพื้นเนี่ยก็จะเป็นพื้น absorption floor ที่ลดแรงกระแทกได้นะครับ แล้วก็ความสูงของพื้นในส่วนของห้องน้ำกับพื้นห้องธรรมดาเนี่ยมันก็จะเป็นระดับเดียวกันเลยนะครับ ไม่มีการลดสเต็ปลงไปครับ ก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ห้องนี้เองก็ยังคงมองเห็นวิวพื้นที่สวนนะครับ แต่อาจจะเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าไม่ได้มีเป็นประตูบานเลื่อนที่เปิดออกไปยังสวนได้โดยตรงนะครับ ถ้าเกิดว่า คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายของเราเนี่ยอยากจะไปชมธรรมชาติที่สวนเนี่ยก็จะต้องเดินผ่านในส่วนของ dining แล้วก็ออกไปบริเวณประตูทางด้านหลังแทนนะครับ จากห้องนอนบนชั้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนเดินผ่านส่วนของ dining นะครับ แล้วก็ผ่านส่วนของ pantry เรากำลังจะมาอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะครับ พอเดินมาเนี่ยเราจะเจอกับบันไดขึ้นชั้น 2 ก่อนเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าบันไดเขาถูกวางเอาไว้ตรงกลางบ้านเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาตรงนี้จะเป็นห้องที่ภายในจะมีตู้ควบคุมไฟ ควบคุมระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เป็นพวกอินเทอร์เน็ตต่างๆ ซึ่งด้านในก็จะมีพื้นที่ว่าง จะมองว่าเป็นห้องเก็บของเพิ่มเติมที่อยู่ใต้บันไดก็ได้นะครับ แล้วก็มีเจอประตูอีกหนึ่งบานครับอันนี้เป็นประตูที่ออกไปยังส่วนของที่จอดรถได้นะครับ อย่างที่ผมมีเกริ่นไว้ตอนต้นนะว่า มันจะมีshortcut นะครับที่เราสามารถเข้ามาเจอครัวไทย แล้วก็เจอ powder room ได้เลย ซึ่งนี่ฮะด้านหลังผมตรงนี้คือ powder room นั่นเองนะครับ ภายในจะมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์ไว้ให้ครับ และด้านขวามือของผมตรงนี้จะเป็นครัวไทยนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกัน ภายในครัวไทยเนี่ยจะเห็นว่าให้พื้นที่มากว้างขวางเลยนะครับ เขาดีไซน์มาเป็นเคาน์เตอร์รูปตัว L ยาวๆ แบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถจะ ใส่ฟังก์ชันได้ครบครันทำอาหารหนักๆได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างให้ด้วยสามารถจะเปิดระบายอากาศออกได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งของครัวเนี่ยจะมีประตูอีกหนึ่งบานนะครับ ซึ่งนี้เปิดออกไปก็จะเป็นพื้นที่หลังบ้าน จะเป็นพื้นที่โซนของ maid แล้วนะครับ เขาจะมีห้องนอน maid มีห้องน้ำ maid นะครับ แล้วก็จะมีการเตรียมงานระบบไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าได้นะครับ เราสามารถจะทำเป็นมุม laundry ได้ ซึ่งทั้งห้องนอน maid ห้องน้ำ maid แล้วก็มุม laundry เนี่ยก็จะอยู่ภายใต้ร่มเงาของอาคารนะครับ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของฝนที่จะสาดเข้ามาเลยครับ ตอนนี้ก็พาทุกคนขึ้นมาบนชั้น 2 แล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของวัสดุพื้นนะครับ จากชั้น 1 ที่เขาเลือกใช้เป็นกระเบื้องแกรนิโตนะพอขึ้นมาชั้น2เนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็นพื้นไม้ engineer นะครับ ซึ่งทางโครงการเนี่ยจะเลือกมาเป็นลายไม้ที่โทนสีอ่อนออกครีมครีมน้ำตาลหน่อย ดูแล้วก็มีความสบายตาทีเดียวเลยนะครับ บนชั้น2เนี่ยพื้นที่แรกที่เราเจอจะเป็นพื้นที่ Family Area นะครับ อยากให้ทุกคนดูว่าทางโครงการเนี่ยให้มาไซส์ใหญ่มากๆ เรียกได้ว่ามันแทบจะเป็น 1 ห้องนอนได้เลยนะครับ ถือว่าเขาให้ความสำคัญมากทีเดียวเลย แล้วก็จุดที่ผมชอบก็คือพื้นที่ Family Area นี้เนี่ยมันจะสามารถเชื่อมโยงไปกับ Double Volume ได้นะครับ เราสามารถจะมองลงไปเห็นพื้นที่ Living ได้ ถ้าเกิดว่ามีใครอยู่ด้านล่างก็สามารถจะมีปฏิสัมพันธ์เชื่อมโยงกับคนด้านล่างได้นะครับ แล้วก็นอกจากการที่เราเชื่อมโยงกับสมาชิกในบ้านแล้วเนี่ย เรายังมองออกไปเห็นธรรมชาติด้านนอกด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกเนะเขาเจาะช่องแสงแบบสูงๆให้เลยนะครับ แล้วก็แสงธรรมชาติเนี่ยก็ยังส่องเข้ามาถึงพื้นที่ด้านบนตรงนี้ได้ด้วยครับ ทีนี้มีจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าโครงการนี้เนี่ยเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับ Family Area ครับ ผมมีโอกาสได้ไปดู type อื่นๆมาก็จะเห็นว่า Family Area บนชั้น 2 ของบ้านทุก type เนี่ยเขาจะให้มาไซส์ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันมันให้ตรงกับความต้องการของเราได้เลยครับ เราอาจจะทำเป็นมุมนั่งเล่นดูทีวีแบบที่บ้านตัวอย่างแต่งให้ดูแบบนี้ก็ได้นะ หรืออาจจะ add มุมทำการบ้านของลูกๆไปนิดนึงนะ มีคอมพิวเตอร์วางไว้อยู่ด้านนอก ก็หลังจากที่ดูทีวีทำการบ้านกันเสร็จแล้วก็ค่อยแยกย้ายไปนอนกันตามห้องนอนของแต่ละคนนะครับ หรืออาจจะปรับเปลี่ยนมุมนี้ให้เป็นห้องทำงานเป็นสตูดิโอก็ได้ หรืออาจจะเป็นมุมที่สามารถมานั่งพักผ่อนทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์เครื่องดื่มอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ รวมไปถึงการปรับเปลี่ยน space เช่นอาจจะทำเป็นประตูบานเลื่อนปิดกั้นนะหรือทำเป็นผนังทึบอะไรแบบนี้ก็ทำได้หมดเลยนะครับ ก็อยู่ที่ความต้องการหรือว่าไลฟ์สไตล์ของเราเลยครับ ในส่วนของ Family Area เนี่ยจะอยู่ใกล้กันกับห้องนอนหลักหรือว่า Master Bedroom นะครับ ซึ่งจะเป็นห้องที่ผมพาทุกคนไปดูต่อครับ ตอนนี้พาทุกคนเข้ามาดูภายในห้องนอนหลักหรือว่า Master Bedroom กันแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีขนาดกว้างขวางทีเดียวเลยนะครับ บ้านตัวอย่างเนี่ยเขาวางเป็นเตียง 6 ฟุตไว้ให้ แล้วก็ยังมีการดีไซน์เป็นมุม living หรือว่ามุมนั่งเล่นเล็กๆให้อีกด้วยนะครับ พื้นที่โดยรอบเตียงเนี่ยจะเห็นว่ามีเยอะมากๆ ปลายเตียงเองเราสามารถจะวางเป็น bench หรือเป็นโซฟาก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถจะวางเป็นโต๊ะข้างเตียง 2 ฝั่งได้นะครับ ในฝั่งด้านหลังผมตรงนี้ครับจะมีประตูบานเลื่อนที่สามารถเปิดออกไปยังระเบียงได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นวิวทางฝั่งหน้าบ้านนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของ walk-in closet นะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าพื้นที่เก็บเสื้อผ้าเนี่ยอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราสามารถจะปรับเปลี่ยนหรือว่าขยายได้นะครับ ผมเองก็แนะนำว่าเราอาจจะให้พื้นที่ walk-in closet เนี่ยมันกินพื้นที่ในส่วนของ living มาเลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ต้องการพื้นที่ส่วนนั่งเล่นตรงนี้นะครับ แล้วก็ภายในห้องน้ำเองก็ถือว่ามีไซส์ใหญ่แล้วก็ดูลงตัวมากๆเลยนะครับ เขาจะมีการวางอ่างล้างหน้าแบบ His and Her ไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยก็จะมีห้องแยก 2 ห้อง ห้องหนึ่งก็จะวางโถสุขภัณฑ์นะครับ ส่วนอีกหนึ่งห้องเนี่ยก็จะเป็นห้องอาบน้ำแบบ shower ครับ และทางฝั่งด้านซ้ายของห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของอ่างอาบน้ำนั่นเองครับ เราจะเห็นว่าเขามีการเจาะช่องแสงเป็นหน้าต่างขนาดใหญ่ไว้ให้ด้วยนะครับ นอกจากได้แสงธรรมชาติเข้ามาได้ เปิดระบายอากาศได้แล้วเนี่ยเวลาที่เรานอนแช่น้ำชิลๆเนี่ยก็มองไปเห็นต้นไม้หรือพื้นที่สีเขียวภายนอกด้วยครับ จากห้องนอนหลักหรือว่า Master Bedroom นะครับ ผมพาทุกคนเดินย้ายมาปีกอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะครับ เราจะมาดูห้องนอนที่เหลืออีก 2 ห้องกันนะครับ เราจะเห็นว่าเขาดีไซน์มาเป็นโถงทางเดินยาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี 1 ห้องนอนทางฝั่งขวามือผมตรงนี้นะครับ อีก 1 ห้องนอนด้านหลังผมนะครับ ส่วนทางซ้ายมือครับ อันนี้มีอีกหนึ่งห้อง แต่ว่าเป็นห้อง multi purpose นะครับ หรือว่าห้องอเนกประสงค์ บ้านตัวอย่างเองเนี่ยอาจจะแต่งมาไม่ได้เห็นฟังก์ชันชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมอาจจะแนะนำว่าเราทำเป็นแบบห้องที่มีมุม pantry เล็กๆก็ได้นะครับ หรืออาจจะทำเป็นห้องที่โชว์ของสะสมเราก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครมีพวกโมเดล figure art toy อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถจะเอามาตกแต่งในห้องนี้ได้นะครับ รวมถึงการปรับเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันอื่น เช่นเป็นพื้นที่เก็บเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ จากตรงนี้ผมพาทุกคนไปดูห้องนอนกันนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นห้องนอนรอง ผมขอเรียกว่าเป็นห้องนอนที่ 2 แล้วกันนะครับ ซึ่งห้องนอนนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนที่มันมีไซส์ใหญ่กว่าห้องนอนที่ 3 เล็กน้อยนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าขนาดก็ไม่ได้เล็กเลยนะครับ เขาจะมีประตูบานเลื่อนที่เปิดออกไปยังส่วนของระเบียงได้ด้วยนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันมีความใกล้เคียงกันกับ Master Bedroom ที่ผมพาไปดูมาก่อนหน้านี้เลย จริงๆเราจะมองว่าห้องนี้มันเป็นอีกหนึ่ง Master Bedroom ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าไซส์ก็ต่างกันไม่ได้เยอะมาก จุดที่ต่างกันเองจริง ๆ เลยก็จะมีส่วนของพื้นที่ walk-in closet แล้วก็ส่วนของห้องน้ำนะครับที่จะเล็กกว่า เพราะว่าห้องน้ำของห้องนี้เนี่ยจะไม่ได้มีอ่างอาบน้ำให้นะครับ จะมีแต่อ่างล้างหน้า มีโถสุขภัณฑ์ แล้วก็พื้นที่อาบน้ำแบบ shower ให้ครับ อีกหนึ่งห้องนอนครับคือห้องนอนที่3นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วขนาดก็ไม่ได้เล็กกว่ากันเท่าไหร่นะครับ เราสามารถจะวางเตียง 5 ฟุตหรือ 6 ฟุตได้นะครับ แล้วก็ยังคงเหลือพื้นที่ที่จะวางเป็นโต๊ะทำงานได้ครับ ภายในเองก็จะมี walk-in closet ให้ด้วยนะครับ ส่วนห้องน้ำเองก็จะมีอ่างล้างหน้า มีโถสุขภัณฑ์ แล้วก็มีพื้นที่อาบน้ำแบบ shower ให้เช่นเดียวกันครับ หลังจากที่ได้ดูบ้าน Type Corsica ไปแล้วนะครับ อยากจะพาทุกคนมาดูบ้านอีก Type หนึ่งซึ่งเป็นบ้าน Type เล็กสุดที่ชื่อว่า Margaret นะครับ บ้าน Type นี้เนี่ยจะมีราคาเริ่มต้นเพียง 34 ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อนว่ามีบ้านราคานี้ในโครงการ Lake Legend แจ้งวัฒนะด้วยนะครับ พอเปิดประตูเข้ามาจะเจอกับ foyer แล้วก็มุม tea room ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ต่อด้วยพื้นที่ living ซึ่งจะไม่ได้เป็น double volume นะครับ ซึ่งจะมีเพียง type นี้ type เดียวที่ไม่มี ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้สำหรับคนที่ไม่ต้องการ double volume นะครับ พื้นที่ living นี้เนี่ยจะเชื่อมต่อกับ dining แล้วก็ pantry เป็น open plan นะครับ ต่อด้วยครัวไทย และในส่วนหลังบ้านเองก็ยังมีmaid plaza ให้ด้วยนะครับ ที่ชั้น 1 จะมี 1 ห้องนอนพร้อมห้องน้ำในตัวให้ด้วยครับ ซึ่งเราสามารถจะทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้ พอขึ้นมาชั้น 2 จะเจอกับห้องนอนรองก่อนนะครับ ต่อด้วยพื้นที่ Family Area ขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งห้องนอนรองที่อยู่ลึกสุดด้านในเลยครับ ส่วน Master Bedroom เนี่ยจะวางไว้อยู่ทางฝั่งด้านหน้าบ้านเลยนะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่ แล้วก็มีระเบียงภายนอกให้ด้วย พร้อมกับมี Walk-in Closet แล้วก็ห้องน้ำซึ่งภายในจะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยครับ ถือว่าเป็นบ้าน type เล็กสุดของโครงการที่ไม่เล็กเลยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันครบครันทีเดียว อีกอย่างที่เป็นจุดเด่นของโครงการก็คือการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้เพื่อให้การอยู่อาศัยสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ทั้ง Home Automation ที่ควบคุมการเปิดปิดไฟแอร์ได้ผ่านมือถือ มีระบบ Active Airflow System จาก SCG ระบบนี้จะช่วยระบายความร้อนให้บ้านเย็นลงได้ 2-5 องศา ทำให้ช่วยประหยัดค่าไฟ ซึ่งดีมากๆสำหรับประเทศของเรานะครับ แล้วก็เป็นการจัดการกับปัญหามลพิษฝุ่นควันในตอนนี้ได้ด้วยครับ นอกจากนั้นยังมีการติดตั้ง Magnetic Sensor จาก SCG นะครับเพื่อช่วยป้องกันการบุกรุกจากภายนอก แล้วก็จะมีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ด้วยนะครับสำหรับบ้าน Lakeside Villa นอกจากนั้นจะมีการนำเอาสายไฟฟ้าแล้วก็สายเคเบิลลงใต้ดินนะครับทำให้ทัศนียภาพภายในโครงการเนี่ยดูสวยงามทีเดียวครับ
โครงการนี้จะเป็นการร่วมทุนกันระหว่าง PropertyPerfect ของไทยกับ HongkongLand นะครับซึ่งเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ในฮ่องกงที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่า 135 ปีครับ นอกจากที่เราจะมั่นใจได้ในชื่อเสียงของ Developer แล้วเนี่ยในส่วนของงานออกแบบที่เขาได้แรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมของประเทศฝรั่งเศสเนี่ยก็มีความสวยงามหรูหราแล้วก็มีความ timeless มากๆเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาโครงการที่มีทะเลสาบแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่านี่เป็นเพียงโครงการเดียวในโซนแจ้งวัฒนะเลยนะครับ โครงการ Lake Legend แจ้งวัฒนะจะตั้งอยู่บนถนนหอการค้าไทยนะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้จะเชื่อมไปยังถนนชัยพฤกษ์หรือถนนสาย 345 ก็ได้นะครับ สถานีรถไฟฟ้าที่ใกล้ที่สุดเนี่ยจะเป็นสถานีแยกปากเกร็ด ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกใกล้ๆก็จะมี The Crystal PTT ชัยพฤกษ์โรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจาก Impact เมืองทองธานีนะครับ ส่วนโรงเรียนก็จะมีโรงเรียนนานาชาติ SISB ซึ่งใกล้กับโครงการมากๆ ขับรถไม่ถึง 3 นาทีเลยนะครับ แล้วก็จะมีโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า และเดลล่าบริติชสคูล ส่วนโรงพยาบาลใกล้ๆ จะมีโรงพยาบาลปากเกร็ด โรงพยาบาลวิภาราม และโรงพยาบาล World Medical ครับ ราคาเริ่มต้นของโครงการนี้สำหรับ Garden Villa จะอยู่ที่ 34 ถึง 80 ล้านบาทครับ ส่วนถ้าเป็น Lakeside Villa ในเฟส 2 เนี่ยจะอยู่ที่ 100 ถึง 125 ล้านบาทนะครับ ใครที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 1375 หรือเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.lakelegends.com นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเชียร์ให้มาดูของจริงนะครับ เรามาสัมผัสกับบรรยากาศความสวยงามของโครงการนี้ดู ผมเชื่อว่าทุกคนจะตกหลุมรักแน่นอนนะครับ วันนี้ผม Gapthanavate ไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วมาตามดูว่า EP หน้า ผมจะพาไปรีวิวที่ไหนครับ